สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผม Monsami ครับ วันนี้มาเกม Door Kickers Action Squad แหกปากไปวะ <laughs> อันนี้ครับเป็นเกมที่ผมไปซื้อมาตอนลดราคาซึ่งบอกเลยว่า มันมากครับ นี่ โดยที่เกมนี้จะเป็นเกมที่เหมือนเขาเรียกอะไร เอฟ บี ไอ อะ เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ open เอฟ บี ไอ open the door อ่า ซึ่งผมก็ลองเล่นมานิดหน่อยก็ ก็ไม่นิดหน่อยนะ ขนาดเนี่ย ก็ เดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ดูหน่อยโอ้โห ซึ่งซึ่งตอนนั้นก็คือลองเล่นนี่ติดลมมากนะ มา เราจะไปลองที่แบบแรกกันเลย
You rang?
ซึ่งอ่าในเกมนี้ใช่ไหม เราจะมีให้เล่นประมาณสัก หกสายเออ จะมี Assaulter Butcher Shield Agent Virgin ช่างมันเถอะ อ่าผมจะบอกอธิบาย skill เลยนะ อันนี้เป็นตัวที่อ่าอ่าอะไรไม่รู้อ่ะ มันสมดุลอ่ะ ความเนี่ย ความเรื่องความยาก What the fuck นี่ โดยที่ไอ้ตัวเนี้ย มันจะเป็นถือไรเฟิล
Gone fishing, buddy.
มันเล่นยากมาก ผมเล่นตัวนี้เลย
Assaulter ready.
จริงๆไม่ใช่ตัวถนัดหรอก แต่ตัวนี้แหละสุดยอด เก่ง
Lock and load.
เฮ้ยปุ่มการเล่นเนี่ยครูคุณผู้ชมต้องปรับแต่งเองนะ นี่ไง เอฟ บี ไอ Open เอฟ บี ไอ Open the door อะไรวะ อ่า เล่นโชว์ เล่นโชว์ โชว์ให้เด็กมันดูหน่อยครับ พี่น้อง ผมแบบ คือ mission แรกก็ easy easy นะ easy easy แบบผมเนี่ยระดับประการแล้วครับ บอกเลย เอฟ บี ไอ ระดับประการ บอกเลยว่าเป็นเกมที่เล่นง่ายมาก ใครสนใจ ซื้อมาเล่นได้นะ บอกเลยว่าเพราะว่า รู้สึกว่าประชากรในการเล่นเกมนี้มันน้อยมาก โห easy ครับพี่น้องเป็นไง คือด่านแรกๆก็ง่ายง่ายเดี๋ยวผมจะทำเอาสามดาวให้ดูเลย โดยที่ในการเล่นใช่ไหม ก็จะมี skill นะ คือแบบ คิดดูแล้ว professional ขนาดไหนอ่ะ แล้วก็มีดาวใช่ไหม คือเกมเนี้ยแค่ผ่านด่านเฉยๆมัน โอ้โห มัน มันง่ายเกินไปนี่จะซื้อปืนอัปเกรดนี่ นี่ ต้องเอาดาวมาแลกเปลี่ยนแล้วก็เหมือนกันนะ เอาดาวมาแลกเปลี่ยนเหมือนกัน พวกผมนี่ก็เล่นกันจิบหายไว้ปวกแบบเล่นกัน ยอด ไม่คำว่าแพ้แน่นอนครับสามดาวมาเน้นๆอะไร โหความ ความโปรนะซึ่งอ่าชิบหาย อ้าวไม่พังอีกไม่พัง ซึ่งแต่ละด่านมันก็จะดู easy easy ใช่ไหมแต่พอเล่นไปเรื่อยๆก็จะยากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆยากขึ้นเรื่อยๆในด่านที่ถึงปัจจุบันนี้มันก็เก่งพอสมควรนะ แล้วคุณผู้ชมเห็นข้างบนไหมครับคือแป้งทั้งหมดอะถ้าเรากดชิปใช่ไหม คือเราฆ่าไปเยอะเงี้ยกดชิปปุ๊บ เป็นเหมือน ability พิเศษอะ โอ้ยซี อ่า yes yes เสียงเสียวเลย โอ้โหแบบ ด้วยความที่ เล่นมานานนะ ไอ้คลิปด่านแรกๆนี่ไม่ขนามือ โอ้โห easy easy ตัด บอกเลยว่าตัดสิครับพี่น้อง เล่นคนเดียวมันรู้สึกเปล่าเปลี่ยวหัวใจ ไปชวนคนมาเล่นดีกว่าไหม จัดไปสิครับ
Two thousand years later.